อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้ เริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นพื้นที่ใดมีอากาศร้อนอบอ้าว อุณหภูมิเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง เมื่อมีความชื้นเพียงพอ พีคที่สุดระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม พายุฤดูร้อนจะกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้ตอนบน ทิศทางของฝนจะเป็นเช่นไรและพายุที่บริเวณทะเลจีนใต้ เคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทยหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้นะคะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้พร้อมกับติดตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด มีนาคม เริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งแล้ว บริเวณใดที่มีอุณหภูมิเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วย เนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างสุดขั้วจากร้อนจัดมาปะทะกับความเย็น และทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวก่อนหน้า จึงเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลมพัดทวนเข็มนาฬิกา อัปเดต ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม มีเมฆน้อย บริเวณประเทศไทยตอนบนอากาศร้อนถึงร้อนจัดท้องฟ้าจะโปร่ง ภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ จากลมฝ่ายตะวันออก ลมระดับฐานเมฆและลมระดับพื้นผิว เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดผ่านบริเวณอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุม ประกอบด้วยภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย จึงมีความร้อนชื้นปกคลุมบริเวณดังกล่าว ส่วนภาคเหนือมีลมฝ่ายตะวันตก จากประเทศเมียนมาแผ่ลงมาปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ เพราะลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมได้เพียงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือจึงได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันตกเท่านั้น เป็นอากาศแห้งจมตัว ช่วงเช้ามีอากาศเย็นได้ ช่วงกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงทำให้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดสอบเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ปะทะกับมวลอากาศเย็นซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่ม ยี่สิบเก้า มีนาคม จนถึงประมาณ สี่ เมษายน คาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมในระยะแรก จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อน เกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกพร้อมๆกันในวันที่ ยี่สิบเก้า หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบ พีคที่สุดฝนจะกระจายตัวและมีพายุฝนฟ้าคะนองจนถึงภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีฝนเริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือไว้ด้วย ผลกระทบในระยะนี้จะมีฝนตกในบริเวณดังกล่าว แต่เป็นฝนที่ไม่กระจายตัวส่วนภาคใต้นั้น จะมีฝนเพิ่มขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน และคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนมาที่บริเวณอ่าวไทย และอาจผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ขอให้พี่น้องจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง พัทลุง เตรียมรับมือกันด้วย เพราะบริเวณดังกล่าวจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนผ่าน เพื่อเคลื่อนตัวไปที่บริเวณทะเลอันดามัน ช่วงวันที่ ห้าถึงสิบ เมษายน โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นจะมีอากาศร้อน และมีฝนได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ พายุฤดูร้อนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีความชื้นเพียงพอจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองบ่อยขึ้น บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมปะทะกับความร้อนชื้นที่ได้จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ หากมีความชื้นเพียงพอจะเกิดพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่อง สลับไปในบางวันค่ะ บางวันอากาศร้อนจัด วันต่อไปอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดในช่วงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนโดยเริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นโดยประกาศเตือนเริ่ม ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ หนึ่ง เมษายน ยี่สิบเก้า มีนาคม จะมีฝนเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก คือเน้นหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกที่มีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนในวันที่ ยี่สิบเก้า และเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อน ภาคเหนือคือพิจิตร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่ลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนวันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ พีคที่สุดคือวันที่ สามสิบ จะมีฝนเกือบทุกภาค ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้อยู่ในประกาศเตือนในวันที่ สามสิบ มีนาคม พีคที่สุดพายุฝนฟ้าคะนองภาคเหนือจะเริ่มตั้งแต่จังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สามสิบ มีนาคม เริ่มตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหน้าเทือกเขา รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในวันที่ สามสิบ ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนี้ ส่วนภาคกลางจะมีพายุฤดูร้อนที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้มีสองจังหวัดคือเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ผลกระทบของพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มากที่สุด ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึง หนึ่ง เมษายน เริ่มมีฝนลดน้อยลง จะตกได้เพียงบริเวณด้านหน้าเทือกเขาในแต่ละภาค คือภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลางได้แก่อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึง หนึ่ง เมษายนค่ะ ปริมาณฝนและสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัว และอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้า สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ใดมีอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสให้เฝ้าระวังกันด้วย ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ฝนตกน้อย แต่ลมจะกระโชกแรง ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ปกคลุมที่ภาคเหนือ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ลมพัดกำลังค่อนข้างอ่อน การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน มีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง คาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนใหญ่จะตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในบางจุดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัว และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลมกระโชกแรงได้บางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้เคลื่อนลงมาปกคลุมทำให้อากาศจมตัวโอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ ทั้งเหนืออีสานกลาง ทั้งสามภาคเลยค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนมีฟ้าหลัวเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้บางแห่งส่วนใหญ่จะใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคตะวันออกคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ช่วงเช้า และช่วงกลางวันสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นลมค่อนข้างปกติ คลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบ สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาอ่าวไทยตอนบนมีลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่เพียง หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่กระบี่ตรังและสตูล โดยอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ และเกิดฝนฟ้าคะนองได้เพียงบางแห่งเป็นฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม บางพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองจากแนวลมพัดสอบ มีลมฝ่ายตะวันตกคือลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยรวมทั้งทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนใหญ่แล้วจะมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว ฝนน้อย คลื่นลมเข้าสู่เกณฑ์ปกติตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึงต้นเดือนเมษายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่ทะเลอันดามัน ขอให้พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือกันด้วย ฝนเพิ่ม ลมจะกระโชกแรงด้วยค่ะ คลื่นลมอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง อาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ ติดตามภาพถ่ายดาวเทียม วันนี้ท้องฟ้าโปร่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางตอนล่างใกล้อ่าวไทยมีความชื้นพัดเข้าปกคลุมกันเล็กน้อย ภาคตะวันออกจะมีฝนตกบางแห่งในจังหวัดปราจีนบุรี เช่นอำเภอกบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา มีกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งท้องฟ้าโปร่งภาคใต้ตอนบนตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพรท้องฟ้าโปร่ง ยกเว้นในจังหวัดชุมพรตอนล่าง ตั้งแต่อำเภอหลังสวน ทุ่งตะโกจะมีฝนเล็กน้อย มีเมฆครึ้มๆ สุราษฎร์ธานีจะมีกลุ่มฝนปกคลุมตั้งแต่ท่าชนะ ชัยยา ท่าฉาง วิภาวดี บ้านตาขุน อำเภอพนม ส่วนกลุ่มฝนที่ตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงในวันนี้ และอาจมีลมพัดแรงที่อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดกระบี่ ได้แก่อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอบางขัน อำเภอทุ่งสง ถ้ำพรรณรา ช้างกลาง ฉวาง จุฬาภรณ์ มีโอกาสเกิดฝน โดยพื้นที่สีแดงจะเกิดขึ้นบางแห่งในจังหวัดตรัง และจังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่จะมีฝนตอนล่างของจังหวัดกระบี่ได้แก่เกาะลันตาและคลองท่อม
ส่วนจังหวัดตรังนั้นจะมีฝนปกคลุมกันทั้งจังหวัดและมีฝนฟ้าคะนองในจังหวัดตรังมากที่สุด รัศดาห้วยยอดวังวิเศษสิเกากันตังอำเภอเมืองตรัง นาโยงย่านตาขาวหาดสำราญและปะเหลียนค่ะ วันนี้ฝนมากประกอบกับมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น พายุสายฟ้าเกิดขึ้นฝั่งตะวันตกของภาคใต้ ส่วนจังหวัดสตูลครบทุกอำเภอเลยค่ะ มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางมีลมกระโชกแรง ตั้งแต่ทุ่งว่ามะนังละงูควนกาหลงท่าแพควนโดนและเมืองสตูลค่ะ พัทลุงมีฝนได้ฝั่งตะวันตกของจังหวัดพัทลุงใกล้กับจังหวัดตรัง ตั้งแต่อำเภอป่าพยอมศรีบรรพตศรีนครินทร์กงหลา ตะโหมด และป่าบอนค่ะ จังหวัดสงขลา ด้านหน้าเทือกเขาใกล้กับจังหวัดสตูล มีโอกาสเกิดฝนได้ และใกล้กับประเทศมาเลเซีย เริ่มตั้งแต่รัตภูมิ บางกล่ำ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี และสะบ้าย้อยค่ะ ใกล้กับด้านหน้าเทือกเขามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศค่ะ ส่วนจังหวัดยะลาจะมีฝนตั้งแต่อำเภอยะหา กาบัง กรงปีนัง บันนังสตาทานโตและเบตง ส่วนที่เมืองยะลาและรามันท้องฟ้าโปร่ง จังหวัดปัตตานีท้องฟ้าโปร่ง จังหวัดนราธิวาสอาจมีเมฆครึ้มมีฝนปลอยเกิดขึ้นใกล้กับมาเลเซีย ได้แก่อำเภอแว้งสุขีริน จะแนะและศรีสาครค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมกลุ่มเมฆฝนสามารถพยากรณ์ได้ล่วงหน้า สี่ ชั่วโมง ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาคาดว่ายังมีฝนตกที่ภาคใต้ค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงเย็นวันนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาตามภาพถ่ายดาวเทียม เกิดกลุ่มฝนได้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงานครศรีธรรมราชตรังพัทลุง สตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส ซึ่งรายอำเภอปักหมุดให้กับพี่น้องทุกท่านตามภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอพระแสงเวียงสะ ใกล้กับจังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรัง ปริมาณฝนที่ตกเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากที่พยากรณ์ของภาพถ่ายดาวเทียมแล้วนั้น จะมีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ตรังพัทลุงสตูล นครศรีธรรมราช สงขลาบางพื้นที่ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากที่สุด จะอยู่ที่บริเวณฝั่งตะวันออกของจังหวัดพังงาคืออำเภอทับปุดจังหวัดกระบี่ ตั้งแต่อำเภอปลายพญาอ่าวลึก เขาพนม อำเภอเมืองกระบี่ เหนือคลอง ลำทับ คลองท่อม และเกาะลันตา มีโอกาสเกิดฝน และพื้นที่ที่มีสีเหลืองจนถึงสีแดง คือฝนตกหนักลมกระโชกแรง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนใต้ อำเภอพนม เคียนซา พระแสง ชัยบุรี เวียงสะ บ้านนาสาร และบ้านนาเดิม ส่วนนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตก มีโอกาสเกิดฝนได้ ใกล้กับจังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรังอำเภอถ้ำพนราชวางช้างกลางทุ่งใหญ่นาบอน บางขัน ทุ่งสง จุฬาภรณ์ ชะอวด พี่น้องบริเวณนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตกมีโอกาสเกิดฝน ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งก็จะมีฝนเล็กน้อยด้วยเช่นกันค่ะ ที่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แก่อำเภอพรหมคีรี พระพรหม อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ลานสกา จุฬาภรณ์ ปากพนัง เฉลิมพระเกียรติ เชียรใหญ่ หัวไทร ชะอวด ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาจังหวัดตรัง ครบทุกอำเภอเลยค่ะ ฝนจะตก โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ในหาดสำราญ ปะเหลียน ย่านตาขาวและนายง ส่วนตอนบนตั้งแต่รัศดาห้วยยอด วังวิเศษ สิเกา อำเภอเมืองตรัง จนถึงกันตังนั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสตูลมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง เช่นทุ่งว่า มะนัง ควนกาหลง และละงูค่ะ ส่วนจังหวัดพัทลุงจะเป็นฝนเล็กน้อย แต่เป็นฝนกระจายตัวปกคลุมกันทุกอำเภอของจังหวัดพัทลุงค่ะ ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเกิดขึ้นด้วย ป่าพยอมควนขนุนศรีบรรพต เมืองพัทลุง ศรีนครินทร์ เขาชัยสน กงหลา ตะโหมด บางแก้ว ปากพยูน และป่าบอนค่ะ ยี่สิบนาฬิกาในเวลาเดียวกันในจังหวัดสงขลาจะมีฝนบางเบาใกล้กับแนวชายฝั่ง ระโนด สทิงพระ กระแสสิน สิงหนคร อำเภอเมืองสงขลา ส่วนฝนที่ตกหนักมากจะอยู่ที่ควนเนียง สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย คลองหอยโข่ง ส่วนหาดใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ เทพาจะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ยะลา และนราธิวาสจะมีฝนกระจายตัวเป็นฝนบางเบาช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในช่วงดึกประมาณ ศูนย์นาฬิกาจะมีฝนบางๆเบาๆที่เบตง และจังหวัดนราธิวาส อำเภอแว้งสุขีริน จะแนะ ช่วงเช้าปริมาณฝนลดน้อยลง อากาศจะกลับมาร้อนอบอ้าว มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะปริมาณฝนในวันที่ ยี่สิบแปด ยังน้อย อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า จะเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ด่านแรกคือจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ขอให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในวันที่ ยี่สิบเก้า หลังจากนั้นฝนจะกระจายตัวมาปกคลุมที่ภาคตะวันออก ภาคกลางฝั่งตะวันออก และภาคเหนือฝั่งตะวันออก ถึงแม้ว่าปริมาณฝนจะน้อยแต่ลมกระโชกแรงเพราะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด วันที่ สามสิบ ถือว่าพีคที่สุด มีฝนตกเป็นพื้นที่สีแดง บริเวณภาคเหนือตอนล่างตั้งแต่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ภาคกลางตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อุดรธานีจะมีฝนเกิดขึ้นและภาคกลางจะมีฝนตกในช่วงเช้าตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์มาจนถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหนักมากที่สุดคือนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ช่วงเช้ามีฝนเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ พีคที่สุดที่ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ช่วงบ่ายภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน พายุฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคม ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออก ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง รวมทั้งภาคใต้ตอนบน วันที่ หนึ่ง เมษายน ภาคใต้จะมีฝนเพิ่ม ตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาสเตรียมรับมือ รวมทั้งภาคตะวันออกด้วย เพราะหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทย ประเทศกัมพูชาจะมีฝนตกหนัก ภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนเพิ่มขึ้น หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านที่ภาคใต้ และเข้าสู่ทะเลอันดามัน บริเวณภาคกลาง ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ช่วงต้นเดือนเมษายนยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ จากอิทธิพลของพายุที่เคลื่อนผ่านอ่าวไทยนั่นเองค่ะเมื่อเข้าสู่บริเวณอ่าวเบงกอล พายุดังกล่าวอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลนได้ ในช่วงประมาณวันที่ ห้า ไปจนถึง แปด เมษายน เส้นทางของพายุไซโคลนนี้อาจเปลี่ยนทิศทางก็เป็นได้ ขอให้พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศเตือน ติดตามสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง แมวสุขสันต์ทันข่าวจะนำมาฝากพี่น้องทุกท่าน วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สิบ เมษายน ยังมีโอกาสเกิดฝนได้เกือบทุกพื้นที่ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ